สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin นะครับที่ดูเหมือนกำลังจะจ่อทำจุดสูงสุดนะวิ่งเข้าหาช่วงที่ จะมีการ halving นะครับในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็พูดถึงตัว altcoin ด้วยนะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับในช่วงที่ตัว altcoin วิ่งขึ้นแบบนี้อยู่นะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะดูนะตัว Bitcoin Halving นั้นเนี่ย จะเกิดขึ้นนะนับถอยหลังจากตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับอีกประมาณ 52 วัน 18 ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้านับจากตรงนี้ไปนั้นเนี่ยก็คงจะประมาณวันที่ 21 เดือนเมษายนนะก็หลังสงกรานต์นะครับของ เวลาประเทศไทยนะซึ่งถ้าเกิดเราจะลองนะวัดนะช่วงที่ Bitcoin Halving นะครับจากตรงนี้ไปนั้นเนี่ยอีกประมาณ 52 วันนะครับถ้าเกิดเราวัดไปตรงนี้ได้อีกประมาณสัก 52 วันแล้วก็ลองมาร์กจุดตรงนี้ดูนะลองมาวิเคราะห์กันหน่อยนะว่า ในช่วงที่จะมีการ halving แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย Bitcoin นั้นเนี่ยมีแนวโน้มนะที่ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แท่งสีเหลืองนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงนะอีกประมาณสัก 52 วันนะจริงๆวันที่ 21 เดือน 21 เดือนเมษายนนะผมจะขยับตรงนี้มาหน่อยนะเป็นช่วงวันที่ สัก 20 ประมาณ 22 นะเดือน เมษายนนะครับ ลองมาวิเคราะห์กันหน่อยนะว่าจากตรงนี้ไปนะจนถึง halving นั้นเนี่ยจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะจริงๆถ้าเกิดเราดูนะราคาของตัว Bitcoin ตอนนี้เองนะถ้าเกิดเราเทียบนะกับตัวการขึ้นลงนะดอกเบี้ยของเฟดนะครับอย่างที่มีการพูดไปแล้วบางส่วนเมื่อวานนี้นะจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงนี้นะที่เฟดนั้นเนี่ยมีการ ค้างดอกเบี้ยนะครับไว้แบบนี้นะครับ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะในช่วงปี 2019 แล้วก็เคยเกิดขึ้นอีกทีหนึ่งในช่วงกลางปี 2023 นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่าเฟดนั้นเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยนะมาโดยตลอดนะในช่วงไซเคิลก่อนหน้านี้ และก็ในช่วงปี 2023 นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ Bitcoin ทำแตกต่างกันก็คือว่าในช่วงปี 2018 นั้นเนี่ย ราคานะของตัว Bitcoin เนี่ยวิ่งนะครับลงมานะครับใน ลงมาในช่วงที่เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แต่ว่าในช่วงปี 2022 ครับเกี่ยวกับปี 2023 นั้นเนี่ย <coughs> จะสังเกตเห็นนะว่า ตัวราคาของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะครับ ไปหาในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยทำจุดสูงสุดของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะก่อนที่จะค้างนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยสอง pattern นี้ค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูนะหลังจากที่เฟดนะมีการค้างดอกเบี้ยนั้นเนี่ยสังเกตเห็น pattern ของตัว Bitcoin เหมือนกันเลยนะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นไปนะ ซึ่งในช่วงปี 2019 เนี่ยสังเกตเห็นว่าตัว Bitcoin พุ่งขึ้นไปนะครับ จนถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยก่อนนะที่เฟดจะมีการ cut ดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำจุดย่อตัวนะต่ำลงมานะประมาณสัก ถ้าเกิดเราวัดนะจากจุดสูงสุดนะลงมาถึงจุดต่ำสุดนะครับย่อตัวต่ำลงมา 54 เกือบ 55% นะครับถ้าเกิดเราไม่นับตรงนี้เลยนะข้ามช่วงที่เป็น hard landing ที่เป็น ช่วงโควิดในปี 2020 ออกไปนะ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะประมาณสัก 54% นะครับดังนั้น ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าตัว Bitcoin ตอนนี้เองเนี่ยจะย่อตัวต่ำมาประมาณ 54% นะครับ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2019 หรือเปล่านะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็หลุดนะที่เส้นแนว support นะเส้น 20 weekly moving average ตรงนี้เลยนะแต่สิ่งหนึ่งนะที่เราเห็นนะก็คือในช่วงนั้นเนี่ยตัว ราคานะของตัว Bitcoin เนี่ยไม่สามารถที่จะถึงจะวิ่งขึ้นไปในช่วงนี้นะแต่ไม่สามารถที่จะ ไปทำ all time high ใหม่ได้นะครับ เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยจาก all time high เดิมที่เคยทำไว้ตรงนี้ในช่วงปลายปี 2017 ครับเกี่ยวกับต้นปี 2018 นั้นเนี่ย <coughs> ห่างจากจุดสูงสุดนะครับ local top นะประมาณสัก 30% นะตอนนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เองถ้าเกิดเราจะดูนะจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ประมาณสัก 70,000 เหรียญนะครับกับราคา Bitcoin ที่อยู่ที่ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี่ประมาณ 50,000 เหรียญนั้นเนี่ย ห่างกันอยู่ประมาณสัก ตรงนี้นะครับย่อตัวต่ำมาประมาณสัก 14% นะครับ ในช่วงปี 2019 นั้นเนี่ยถ้า Bitcoin จะ ทำจุดสูงสุดใหม่ได้นะไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้นั้นเนี่ยจะกลับไปทำที่จุดสูงสุดเดิมได้นั้นเนี่ยต้องวิ่งขึ้นไปประมาณสัก 37% นะแต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะไปทำจุดสูงสุดได้เนี่ย Bitcoin วิ่งขึ้นไปอีกแค่ประมาณสัก 18% นะก็สามารถที่จะไปทำจุดสูงสุด ใหม่ได้นะครับซึ่งถ้าทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2019 นั้นเนี่ยก็คือ Bitcoin วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเฟดนะจะมีการ ลดดอกเบี้ยลงมานะครับ ซึ่งถ้าทำซ้ำนะตอนนี้เองตลาดนะมองว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะก็คือเดือน มิถุนายนนะปีนี้นะดังนั้นถ้าใช้ pattern เดียวกันกับ 2019 Bitcoin อาจจะยังสามารถวิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยนะก็คือจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับดังนั้นก็อาจจะวิ่งขึ้นไปได้อีกนะ เข้าหาช่วงที่ Bitcoin Halving นะครับ ไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคมนะแล้วก็ในช่วงที่เฟดมีการ ลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยเราถึงจะเห็นนะว่าตัว Bitcoin นะ ถึงจะ ย่อตัวนะกลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 นะเส้น 20 weekly moving average นะครับ ซึ่งนั่นก็คือตัว Bitcoin นะแล้วก็ถ้าเกิดเราจะลองเปรียบเทียบนะกับอีกหนึ่ง pattern หนึ่งนะครับก็คือในช่วงนะที่ตอนนี้เราเห็นนะว่าตัว Bitcoin เนี่ย วิ่งขึ้นไปอยู่นะจะสังเกตเห็นนะว่ามี pattern นะคล้ายๆกับช่วงปี 2020 เหมือนกันนะถ้าเกิดเราจะลองดูนะก็คือจุดนี้นะเป็นจุดที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับแล้วก็ย่อตัวนะครับกลับลงมาเกือบจะแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยดูเหมือนจะคล้ายๆนะครับกับช่วงนี้เหมือนกันนะที่ Bitcoin เนี่ยทำจุดสูงสุดตรงนี้นะครับย่อตัวต่ำแล้วก็ย่อตัวนะต่ำลงมาเกือบจะแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average ตรงนี้นะตอนนั้นเนี่ยสังเกตเห็นว่าตัว Bitcoin เนี่ย ย่อตัวนะต่ำลงมาประมาณสัก20นะเกือบ 30% นะครับ เกือบประมาณสัก 30% นะ ซึ่งสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะในช่วงนั้นนะครับก็คือ Bitcoin ย่อตัวต่ำมาประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็หลังจากนั้น Bitcoin วิ่งต่อขึ้นไปนะครับจะสังเกตเห็นนะว่า มีแท่งเทียนนะครับจุดจริงๆจุดที่อยู่นะตอนนี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่เคย ขดๆอยู่นะครับเหมือนกับช่วง นี้เลยนะ ประมาณสัก 59,000 เกือบ 60,000 นะครับช่วงนี้นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่เราเห็นตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีแท่งจะสังเกตเห็นว่ามีแท่งเทียนสีเขียวตรงนี้ขึ้นไปนะพุ่งขึ้นไปประมาณสัก 18% นะใน1สัปดาห์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นตามมาด้วยแท่งสีแดงตรงนี้นะ สังเกตเห็นว่าตอนนั้นย่อตัวต่ำมาประมาณสัก 21% นะครับ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปประมาณสัก 18% นะย่อตัวต่ำมาประมาณสัก 23% นะดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า จากแท่งเทียนตรงนี้ไปนั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นแท่งเทียนสีแดงแบบนี้หรือเปล่านะครับก่อนที่ Bitcoin จะสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ แต่ยิ่งนานแค่ไหนที่ Bitcoin ยังไม่กลับมา test ที่เส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยก็ยิ่งจะเป็น สัญญาณนะว่าเวลาที่มันกลับมา test นั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะหลุดนะครับเส้น 20 weekly moving average ตรงนี้นะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2021 นะครับ สังเกตเห็นว่าตอนนี้ไม่กลับมา test นะครับตอนนี้ไม่กลับมา test นะเหมือนกับครั้งนี้นะไม่ได้กลับมา test นะครับแต่พอกลับมา test ทีนั้นเนี่ยหลุดเลยนะก่อนที่จะสามารถที่จะวิ่งต่อขึ้นไปได้อีกนะครับ ดังนั้นก็คือตัว Bitcoin นะที่อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆดูนะสำหรับตัว Altcoin เองถ้าเกิดเราลองมาไล่ดูทีละตัวนะครับในช่วงที่เฟดมีการ ค้างดอกเบี้ยไว้แบบนี้เริ่มจากตัว Ethereum นะครับตัว Ethereum เองจริงๆก็ pattern คล้ายๆกันกับตัว Bitcoin เหมือนกันนะครับสังเกตเห็นว่าในช่วงที่ เฟดมีการค้างดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยราคาของตัว Ethereum ก็ พุ่งขึ้นไปนะครับในช่วงปี 2019 เนี่ยพุ่งขึ้นไปประมาณสัก 329% นะ แล้วก็ในช่วงนี้เองนั้นเนี่ยตัว Ethereum เองเนี่ยก็ สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปจากจุดต่ำสุดในช่วงที่ค้างดอกเบี้ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 123% แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเทียบนะตัว Ethereum นะในมูลค่าของตัว Bitcoin เองนะตอนนี้เองนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยในปี 2019 นั้นเนี่ยตัว Ethereum นั้นย่อตัวนะต่ำลงมาเรื่อยๆเลยนะจริงๆจุดนี้นะ จุดต่ำสุดนะของตัว Ethereum เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยเกิดขึ้นนะในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะประมาณช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกช่วงนี้นะ ตัว Bitcoin นะถึง ตัว Ethereum นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin ถึงวิ่งถึงลงมาในจุดที่ต่ำที่สุดนะก็จะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยไว้แบบนี้นะครับ Ethereum นั้นเนี่ยสูญเสียมูลค่าให้กับตัว Bitcoin นะครับซึ่งก็ไม่แปลกนะเราเห็นนะว่า ในช่วงที่มีการ ขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแบบนี้นะครับแล้วตัว Ethereum พุ่งตัว Bitcoin พุ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นจากกราฟนี้ก็คือว่า ตัว Bitcoin เนี่ยได้รับสภาพคล่องนะมาจากตัว altcoin นะครับอย่างเช่นตัว Ethereum ด้วยเหมือนกันนะ สังเกตเห็นพุ่งขึ้นไปนะคล้ายๆกับตอนนี้เหมือนกันนะพุ่งขึ้นไปนะในขณะที่ตัว Ethereum นั้นเนี่ยสูญเสียมูลค่าให้กับตัว Bitcoin นะครับ ลงมาเลยนะช่วงนี้นะครับ ตัว ADA เองนะตัว ADA เองก็มี pattern คล้ายๆกับตัว Ethereum เหมือนกันนะในช่วงที่ เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะครับตอนนั้นเองนะเนี่ย ADA พุ่งขึ้นไปนะจากจุดนี้นะครับในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ย จนถึงจุดสูงสุดนั้นเนี่ยขึ้นไปประมาณสัก 290% นะซึ่งถ้าเกิดตัว ADA ทำซ้ำนะพุ่งขึ้นไป สักประมาณสัก 290% ในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะครับ ก็อาจจะพุ่งขึ้นไปแต่ประมาณสัก 94 เซนต์นะ ซึ่งจริงๆตอนนั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าตัว ADA เองเนี่ยทำ higher high นะทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นนะในช่วงที่ เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะก็คือ pattern เป็นประมาณตรงนี้นะแล้วก็ย่อตัวนะต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะในช่วงที่เฟด มีการค้างดอกเบี้ยนะแต่ ADA เองนั้นเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะวิ่งขึ้นไปใกล้เคียงกับจุด all time high เดิมที่เคยทำไว้ได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าทำซ้ำตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่ ADA อาจจะทำ higher high นะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะในช่วง cycle ปี 2019 นะในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบ ADA นะในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ ก็ pattern คล้ายตัว Ethereum นะทำจุดต่ำสุดนะครับในช่วงที่ เฟดมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับทำจุดต่ำสุดตรงนี้นะก่อนที่จะ วิ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่นับช่วง pandemic ตรงนี้นั้นเนี่ยผมคิดว่า ADA ไม่น่าจะมีเอาคอยย่อลงมาในช่วงนี้นะน่าจะวิ่งขึ้นไปต่อนะจะสังเกตเห็นนะว่าตัว หลายๆเอาคอยรวมถึง ADA เองเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปในช่วงที่เฟดมีการ ค้างดอกเบี้ยไว้ต่ำๆนะแล้วก็ทำ QE ด้วยนะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่า ADA เริ่มจะย่อตัวนะต่ำลงมาก็เส้น 20 weekly moving average แล้วนะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะ BNB เองนะในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะประมาณสัก 800% เลยนะครับ BNB เป็น หนึ่งในไม่กี่ coin นะที่ ในช่วงปี 2019 แล้วเนี่ยที่เฟดเริ่มมีการค้างดอกเบี้ย สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปทำ all time high ใหม่ได้นะ all time high เดิมมันเนี่ยอยู่ในช่วงนี้นะแต่ว่า ครั้งนี้เองนะครับตัว BNB นั้นเนี่ยพุ่งขึ้นไปแล้วในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยประมาณสักเกือบ 100% นะครับ ผมคิดว่าคง BNB น่าจะไม่สามารถที่จะกลับไปทำ all time high ใหม่ได้ในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะครับเหมือนกับที่เคยทำได้ในช่วงปี 2019 นะเพราะว่าตอนนี้ Binance ทาง Binance เองเนี่ยก็โดนในเรื่องของ กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆค่อนข้างเยอะนะที่อาจจะแตกต่างนะครับสิ่งแวดล้อมมันเนี่ยอาจจะแตกต่างกับที่เคย เจอนะในช่วงปี 2019 นะครับแต่ว่า BNB เองนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้อยู่นะครับในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะ ในช่วง ที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยปี 2019 เนี่ย BNB เป็นหนึ่งในไม่กี่เหรียญนะที่ทำ performance ได้ดีนะกว่าตัว Bitcoin นะในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะแต่ครั้งนี้เองแตกต่างนะสังเกตเห็นเลยนะว่าสูญเสียมูลค่านะให้กับตัว Bitcoin นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดูเหมือน BNB เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยจะย่อตัวกลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ Avalanche เองนะAvalanche เองไม่มีข้อมูลนะครับ ในช่วงปี 2019 นะเหรียญเพิ่งเกิดมา ประมาณ July ปี 2020 นะครับแต่ก็สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยจนถึงตอนนี้เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปประมาณสัก 339% แล้วนะครับ Matic นะครับตัว Polygon ตัว Matic เองนั้นเนี่ยเทียบในมูลค่า USD นะก็ พุ่งขึ้นไปนะ ในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยพุ่งขึ้นไปประมาณสัก 100% นะครับ แล้วก็สูญเสียนะมูลค่าให้กับตัว Bitcoin นะในช่วงที่เฟดนะมีการค้างดอกเบี้ยไปแบบนี้นะครับ Chainlink นะพุ่งขึ้นไปอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยก็พุ่งขึ้นไปประมาณสัก 200% นะครับ เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยดูเหมือนจะ เอาคอยเกือบทุกตัวนะครับกลับลงมา test ที่เส้น 20 weekly moving average นะก็แสดงให้เห็นนะครับว่า Bitcoin นะครับ นั้นเนี่ย สูญเสียมูลค่าให้กับตัว Bitcoin Bitcoin ดูดสภาพคล่องนะไปจากตัว altcoin นะครับ Solana นะครับ Solana ก็พุ่งขึ้นไปในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยขึ้นไปเยอะเลยนะครับที่ราวๆประมาณเกือบ 500% นะต้องมาลุ้นกันว่า Solana จะกลับไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้หรือเปล่านะครับที่ระดับประมาณ250เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซนะครับจริงๆตอนนี้จากจุดสูงสุดเดิมนะครับลงมาถึงราคาที่อยู่ปัจจุบันนั้นเนี่ย อยู่ห่างกันประมาณสัก 57% นะดังนั้นถ้าโซนะจะสามารถกลับไปทำจุดสูงสุดเดิมได้แล้วเนี่ยต้อง พุ่งขึ้นไปอีกประมาณราวๆ 130% นะ แต่โซเองเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยก็สูญเสียมูลค่าให้กับตัว Bitcoin ด้วยเหมือนกันนะครับดูเหมือนใกล้จะหลุดนะที่แนวรับที่เส้น 20 weekly moving average แล้วนะครับ Polkadot เองนะในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะราวๆประมาณสัก 135% นะครับเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยก็ย่อตัวนะต่ำลงมานะดอทเองนั้นเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะ หลุดนะที่แนวรับเดิมตรงนี้หรือเปล่านะ ซึ่ง ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะให้กับตัว Polkadot นะว่า ถ้าหลุดจะสามารถรักษาแนวรับตรงนี้ได้หรือเปล่านะ ส่วนภาพรวมนะตัว Total Tree เองนะยังสามารถที่จะ ยืนอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average ได้อยู่นะมูลค่าตลาดของตัว altcoin โดยภาพรวมทั้งหมดนะ ก็จะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยไว้แบบนี้เนี่ย Total Tree นะครับในมูลค่าของ USD นั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นในช่วงที่เฟดมีการ ลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ ในช่วงปี 2019 เนี่ยทำพุ่งขึ้นไปนะประมาณสัก 219% นะครับตอนนี้เองนั้นเนี่ยในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยนะตัว Total T ก็พุ่งขึ้นไปแล้วประมาณสัก 86% นะครับถ้าพุ่งขึ้นไป 200 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ย 219% ก็จะ เกือบจะ กลับไปทำ all time high เดิมนะที่เคยทำ ไว้ได้เลยนะที่ Total T มีมูลค่าตลาดนั้นเนี่ยประมาณ 1 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่แน่นอนนะตัว Total T ถ้าเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ ก็สูญเสียนะ ในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยไว้แบบนี้เนี่ยก็สูญเสียมูลค่าให้กับตัว Bitcoin นะครับจุดต่ำสุดเนี่ยจะทำจุดต่ำสุดจน ถึงช่วงที่เฟดมีการค้างมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต่างกันนะตัว Total T เนี่ยสูญเสียมูลค่าให้กับตัว Bitcoin นะครับดังนั้นก็แสดงให้เห็นว่า สภาพคล่องนั้นไหลจาก altcoin นะไปหาตัว Bitcoin อยู่เหมือนกันอยู่นะครับตอนนี้ โอเคนะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับตัว Bitcoin แล้วก็ตัว altcoin ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ